แล้วแฟนพี่ไม่มาช่วยขายเหรอคะ
พอดีว่าแฟนฉันยุ่งอะค่ะ เห็นบอกว่าวันนี้มีธุระไปบ้านเพื่อน
อ๋อ อิจฉาเนาะครอบครัวน่ารักจังเลยมีพ่อแม่ลูก
ค่ะ แล้วคุณล่ะคะไม่มีแฟนเหรอ
อืมก็มีอะค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเขายังไม่สะดวก
ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
จานมาแล้วจ้า
คุณพ่อ
จำว่า เราก็คบกันมานานแล้วอะ พี่ผาไม่อยากย้ายมาอยู่กับจำหรอ
เดี๋ยวถ้างานพี่เข้าที่เข้าทางเมื่อไหร่ พี่ก็จะย้ายมาอยู่กับหนูอยู่ดี
นี่ อย่าให้รู้นะว่ามีคนอื่น จับได้นะ
วันนี้ พี่ไม่ได้ไปขายของด้วยนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
พอดี นัดคุยงานกับเพื่อนไว้อะ
ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยววันนี้หนูช่วยคุณแม่ขายของเองค่ะ
ไก่ย่างร้อนๆจ้า
หมูปิ้งก็มีนะจ๊ะ หมูปิ้งร้อนๆจ้า
เก่งมากเลยลูก ตับย่างก็มีนะจ๊ะ
ไก่ขายยังไงคะเนี่ย
ไก่ไม้ละสิบบาทค่ะลูกค้า
เอาไก่สามไม้ค่ะ
ได้ค่ะ มาลูกไก่สามไม้ช่วยคุณแม่หน่อย เอาใส่ถุงเลย เก่งมากเลยลูก
ลูกสาวเก่งนะคะ ขยันจังเลย
ทั้งหมดสี่สิบบาทนะคะ ขอบคุณนะคะ หมูปิ้งจ้า ไก่ย่างก็มีนะจ๊ะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อ่าพอดีอยากได้หมูปิ้งสักสี่ไม้ไก่สองไม้แล้วก็ตับสองไม้ค่ะ
คุณคะ พอดีว่ามันยังไม่สุกเลยอะค่ะ ต้องรออีกสักครู่อะค่ะ
อืมงานรบกวนไปส่งบ้านหลังสีส้มตรงนู้นได้ไหมคะ เข้าไปเลยค่ะไม่ได้ล็อก
อ๋อ ได้ค่ะ
คุณแม่เหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อยจ้ะลูก แล้วหนูล่ะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอ ทำไมเก่งจังเลยเนี่ย <laughs> ไม้นี้สุกพอดีเลย อันนี้ก็สุก มิตาคะ
คะ
เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปส่งหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่างให้ลูกค้าตรงนี้จ้ะ
หนูไปด้วยได้ไหมคะ
อืมถ้าหนูไปด้วยใครจะเฝ้าร้านนะ คงไม่เป็นไรมั้งแป๊บเดียวก็ได้ค่ะลูก <laughs> ไปเอาใส่ถุงแล้ว เอาหมูปิ้งแล้วใส่ถุง
พี่ผา มาแล้ว รอนานเป้า
ไม่นานอ่ะแล้วไปไหนมา
ก็พอรู้ว่าพี่จะมา ก็ไปสั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งของชอบพี่อ่ะ
น่ารักอีกแล้วแล้วจำได้ด้วยว่าพี่ชอบกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
แน่นอนดิ ก็มีคนเดียวอ่ะ
ไปอีกดอกหนึ่ง
อืมสองสามวันนี้พี่ว่างไหมอะ
ทำไมอ่ะ
ก็จำว่าจะพาพี่ไปเจอพ่อกับแม่อะที่ต่างจังหวัด จะได้รู้เรื่องเลิกแต่งงานด้วยอ่ะ
ได้สิ สำหรับจำ ได้ทุกวันอยู่แล้ว
ดีมาก พี่ผาก็ต้องสัญญานะ ว่าพี่ผาจะรักจำคนเดียว
ได้จ้ะ พี่สัญญา แล้ว ข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ไหน
อืมพอดีคนมันเยอะแล้วมันก็ร้อนด้วยอ่ะมันยังไม่สุกจำเลยบอกเดี๋ยวเขามาส่ง
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมจานไว้รอ
โอเค
อยู่แล้ว
เข้ามาเลยค่ะไม่ได้ล็อก
ข้าวเหนียวหมูปิ้งที่คุณสั่งได้แล้วนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ให้เรานานพอดีว่าลูกค้าเยอะไปหน่อยอะค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรเลยแล้วทั้งหมดนี้เท่าไหร่อะคะ
ทั้งหมดแปดสิบบาทค่ะเอาให้คุณนาสิลูก
ขอบคุณค่ะเก่งจังเลยเนี่ยช่วยคุณแม่ขายของด้วยเอาไปเลยนะร้อยหนึ่งไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
เราแฟนพี่ไม่มาช่วยขายเหรอคะ
พอดีว่าแฟนฉันยุ่งอะค่ะเห็นบอกว่าวันนี้มีธุระไปบ้านเพื่อน
อ๋อ อิจฉาเนาะครอบครัวน่ารักจังเลยมีพ่อแม่ลูก น่าจะอบอุ่นน่าดูเลย
ค่ะแล้วคุณราคาไม่มีแฟนเหรอ
อืมก็มีอะค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเขายังไม่สะดวก
อืม <laughs> ถ้างั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
จานมาแล้วจ้า
คุณพ่อ
อ้าวคุณ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะคะ ไหนบอกว่าไปหาเพื่อนมันคืออะไรอะคะ
เออ คือ คือ
พี่ผานี่มันยังไงอะ น้องเรียกพี่ว่าพ่อ นี่ ก็หมายความว่า เป็นเมียพี่อะดิ
ใช่
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเมียเขา
พี่ขอโทษ คือ พี่มีโลกสองใบอะ
พี่แม่งเลวว่ะ ทำไมพี่แม่งทำตัวอย่างนี้วะ พี่คะ หนูขอโทษนะคะ พอดีหนูไม่รู้จริงๆอะค่ะ ว่าพี่เขามีครอบครัวแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณไม่ผิดหรอกค่ะ แต่คนที่ผิดก็คือผู้ชายคนนี้ ที่ไม่รู้จักพอ คุณไม่สงสารลูกบ้างหรอคะ แล้วที่คุณบอกว่าไปหาเพื่อน เพื่อนที่ว่าก็คือผู้หญิงคนนี้เหรอคะ คุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
บุ๋ม พี่ขอโทษ
จะมาขอโทษตอนนี้ มันก็สายไปแล้วค่ะ นับตั้งแต่วันนี้ไป คุณกับฉัน เลิกกัน ส่วนลูก เดี๋ยวฉันดูแลเอง ป่ะลูก
คุณพ่อ
บุ๋ม
ไม่ต้องเลยพี่ผา อะไรวะ ครบซ้อนโลกสองใบ อะไรของพี่วะ แม่งโคตรเพ้อเจ้อเลยอะ
จำ ฟังพี่ก่อนนะ
ยังจะให้ฟังอะไรอีกอะภาพมันก็เห็นทนโทษ พี่แม่ง ใจหมาวะ
พี่ขอโทษ
พี่ขอโทษแล้วมันจะได้อะไร ไม่ต้องอะแล้วพี่ก็เลิกกับจำไปเลยนะ ออกไปจากบ้านจำเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นอะ จำจะแจ้งตำรวจ ข้อหาบุกรุก
โอเค ถ้าจำต้องการแบบนั้น พี่ไปก็ได้
เออไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมานะ